ฮัลโหล1 2 3
ค่ะ เดี๋ยว พระอาจารย์มาเดี๋ยวเรากราบพระอาจารย์พร้อมกันก่อนนะคะ
ได้ เดี๋ยวกราบพระอรหังสัมมากันพร้อมกันก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอา
เดี๋ยวเตรียมตัวกราบพระอาจารย์พร้อมกันก่อนนะคะพร้อมแล้วกราบ เดี๋ยว ขอบูชาพระรัตนตรัยและสมาทานศีลห้าพร้อมกันเลยนะคะ อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังธัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะ
โมตัสสะ